สวัสดีครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ผมจะมาสอนวิธีการ attatch ไฟล์นะครับ ฐานข้อมูล เข้าสู่ระบบ ฐานข้อมูลก็คือโปรแกรม Microsoft SQL Server สองพันแปด อาร์ สอง ที่เราได้ติดตั้งไปแล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขอ complete วิดีโอแป๊บหนึ่งเสร็จแล้ว <coughs> ขั้นตอนต่อไปก็คือการ attatch ไฟล์เข้าที่โปรแกรม SQL Server ที่เราติดตั้งไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เนื่องจากโปรเจกต์ของเราที่เราโหลดมานั้น มันจะมีไฟล์ สาม ไฟล์ที่เราได้เก็บไว้ตามที่ต่างๆแล้วนะครับ ต่อไปไฟล์นี้ คือ สอง ไฟล์นี้นะครับ เราจะต้องทำการเอาไปเก็บไว้ที่โปรแกรม SQL Server ให้จงได้นะครับ เอาวิธีการกันนะครับ ก็คือตอนแรกให้เราเปิดตัว SQL Server ขึ้นมาก่อน เปิดขึ้นมานะครับ พอเปิดเสร็จแล้วก็ให้ล็อกอินเข้าไปในระบบนะครับ ก็มาเช็คตัวฐานข้อมูลก่อน ฐานข้อมูลชื่อ Book ผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็คือผมอาจจะลองเปลี่ยนชื่อก่อน เพื่อทดสอบ Book หก อันนี้คือตัวใหม่ของผมนะครับ ขั้นตอนต่อไป เราจำเป็นต้อง Copy ไฟล์ฐานข้อมูล สอง อันนี้นะครับ ไปเก็บไว้ที่ไดรฟ์ C ตามผมมาเลย คลิกขวา Copy นะครับ ไปที่ไดรฟ์ C Program Files แล้วก็ไปที่ Microsoft Microsoft SQL Server นี่เจอละ Microsoft SQL Server ตรงนี้นะครับ ก็เข้ามา แล้วก็ไปที่ MSQL Express ตรงนี้เข้ามาปั๊บแล้วก็ไปที่ Data จะสังเกตว่ามันจะมีโฟลเดอร์ชื่อ Book อยู่แล้วนะอ่ะเอาละผมก็วางตรงนี้แหละ วางไปเลย แล้วก็ทับไปเลย เสร็จเรียบร้อยนะครับ ได้ละ Book นะครับ ต่อไป ผมก็จะทำการ attatch refresh ก่อน เดี๋ยวมันไม่เปลี่ยน โอเคนะครับ ต่อไปวิธีการ attatch ทำไง คลิกขวาครับที่ Database เลือก attatch เสร็จแล้วให้เรา add ฐานข้อมูลของเราขึ้นมา ในที่นี้ผมเก็บไว้ที่ไดรฟ์ C Program Files นะครับเลื่อนมาเรื่อยๆมาเรื่อยเจอคำว่า SQL Server ตรงนี้ขึ้นไป ตัวล่างสุด MySQL Data จะมีโฟลเดอร์ชื่อว่า book ตรงนี้ มีไฟล์ชื่อ book นั่นแหละ กดโอเคปั๊บ แล้วก็โอเค เรียบร้อย จะได้ book ขึ้นมา แล้วก็จะมี table โครงสร้างต่างๆ ที่ได้สร้างไว้เรียบร้อยแล้ว วิธีการเปิดดูทำไงครับ คลิกขวา edit top สองร้อย row อันนี้คือวิธีการเปิดดูข้อมูลข้างในว่ามีอะไรบ้างนะครับ ต่อไป เราจะมาดูเรื่องของ employee กันบ้าง คราวนี้วิธีการจะแก้ไขโครงสร้างให้เราคลิกขวาแล้วก็เลือก design จะเป็นโครงสร้างตารางนะว่าตารางนี้มีอะไรบ้าง มี field ชื่อว่าอะไรขนาดเท่าไหร่ ถ้าจะดูข้อมูลทำไงครับ คลิกขวา edit top สองร้อย row อ่าได้ละข้อมูลเนี่ยเท่านี้ อันนี้ก็เป็นวิธีการ attatch ข้อมูลเข้าที่ตัวโปรแกรมเรานะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาทดสอบโปรแกรมกันในวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ เดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ